ไอ้งานศิลป์คนที่จะชอบเขียนรูปเนี่ยมันเป็นของเขาขึ้นมาเองนะฮะ เราไปบอกเขาไม่ได้ ไปบอกเขาไม่ได้ไปแนะไปนำอะไรไม่ได้ ถ้าเขาไม่ทำก็คือไม่ทำ ก็เหมือนอย่างก็เหมือนอย่างตัวเราเอง ทำไมจึงต้องเขียนรูปอยู่ ก็เพราะว่ามันมีอะไรที่ยังอยากเขียนอยู่ เดี๋ยวนี้บางที บางทีไม่มีเรื่องใหม่ๆเข้ามาเนี่ยวิธีผมก็คือว่า ผมจะสเก็ต เป็นกระดาษ นะฮะเป็นลายเส้นเนี่ยสเก็ตไว้ก่อนสเก็ตตรงนี้มีเยอะ บางทีผม ไม่ต้องทำอะไรผมก็เปิดสเก็ตเก่าๆดู งานบางชิ้นสเก็ตมาสามสิบปี ผมก็เอามาทำได้ในวันนี้